ใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามก่อนนะ ค่อยดูคลิป มนนี่ Channel สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพาทุกคนไปทำวิธีการเปิดคลังสตอรี่นะคะ เพราะว่าในคลิปดูคลังสตอรี่มีคนเม้นเข้ามากันเยอะมากเลยว่า เอ้าทำไมสตอรี่หนูไม่มีคะทำไมสตอรี่ไม่เห็นเลยทำไมมันขึ้นว่าคลังสตอรี่ปิดอยู่ วันนี้เราจะมาพาทุกคนเปิดคลังสตอรี่นะคะ อันดับแรกเลยให้เลือกไปที่ Facebook ค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วก็มาเลือกที่จุด3จุดนะคะ แล้วก็คลังสตอรี่ จากนั้นนะคะจะสังเกตเห็นจุด3จุดมุมบนขวานะคะ ให้เราคลิกเลือกเลย จากนั้นมาเลือกที่ตั้งค่าค่ะ บางคนนะคะอาจจะปิดตรงนี้ไว้นะคะ ก็เลยทำให้ไม่เห็นคลังสตอรี่ทั้งหมดที่เคยลง ให้คลิกเปิดตรงนี้นะคะ เพื่อจะได้เปิดคลังสตอรี่ของเรานะคะ จะได้เห็นทุกอย่างที่เราเคยลงไว้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไป สวัสดีค่ะ